สวัสดีค่ะ Kru Baifern นะคะ หน้า 53 ค่ะ เติมหน่วยการวัดนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามีหน่วยอะไรบ้างเนาะ มีหน่วยมิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร และก็กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเราจำไว้เลยค่ะ หน่วยที่เล็กที่สุดก็จะเป็นมิลลิเมตร และก็ถัดมาก็จะเป็นเซนติเมตร ถัดมาเป็นเมตร และหน่วยที่ยาวที่สุดก็จะเป็นกิโลเมตรนะคะ เรามาเลือกให้เหมาะสมกับโจทย์กันเลยเนาะ ข้อ 1 ค่ะ ประตูสูง 200 นะคะ ประตูสูงนะคะ มีความสูงในระดับหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราจะตอบเป็นเซนติเมตรค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ เมล็ดข้าวโพดยาวค่ะ เมล็ดข้าวโพดเขาเล็กนิดเดียว ดังนั้นหน่วยที่เขาใช้ก็จะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด นั่นก็คือมิลลิเมตรนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ตึก King Power มหานครสูง 314 อะไรคะ ถ้าเป็นกิโลเมตรมันก็ยาวมากเลยเนาะ ดังนั้นเราจะใช้เป็น 314 เมตรนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ คลองกว้างนะคะ ความกว้างของคลองเป็นอะไรคะ เป็นเมตรเหมือนกันเนาะ 5 ฝาขวดน้ำดื่มหนานะคะ ขวดน้ำเล็กนิดเดียวเลยค่ะ ความหนาของฝาขวดน้ำ ดังนั้นหน่วยที่เล็กๆก็จะเป็นมิลลิเมตรเนาะ ข้อ 6 ค่ะ หนังสือเรียนยาวนะคะ หนังสือเรียนก็เราจะใช้ไม้บรรทัดวัดเนาะ ซึ่งหน่วยของเขาก็จะเป็น 24 เซนติเมตรนะคะ ข้อ 7 ค่ะ ระยะทางจากกรุงเทพถึงจังหวัดสงขลานะคะ โอ้โห ระยะทางนี้มีความยาวมากเนาะ ดังนั้นหน่วยที่ยาวที่สุดก็จะเป็นกิโลเมตรนะคะ ข้อ 9 ค่ะ สะพานพระราม 9 ยาว 782 นะคะ สะพานพระราม 9 มีความยาวเนาะ ถ้าเป็นกิโลเมตรมันก็ห่างไกลกันมากเลย ดังนั้นเราจะใช้แค่เป็น 782 เมตรนะคะ ข้อ 9 ค่ะ กล่องกระดาษทิชชู่สูงนะคะ กล่องกระดาษทิชชู่นะคะ เราสามารถใช้ไม้บรรทัดวัดได้เนาะ ดังนั้นเราจะใช้หน่วยเป็น 8 เซนติเมตรนะคะ ข้อ 10 ค่ะ ระยะทางจากจังหวัดนครสวรรค์ถึงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ข้ามจังหวัดกันเลยเนาะ ดังนั้นมีความยาวมาก เราจะใช้เป็น 449 กิโลเมตรนะคะ ข้อ 11 ค่ะ กระจกหนา 6 นะคะ ความหนาของกระจกเท่านี้เลยเล็กนิดเดียว ดังนั้นเราจะใช้เป็น 6 มิลลิเมตรเนาะ และข้อสุดท้ายค่ะ ความยาวรอบท่อระบายน้ำนะคะ ท่อระบายน้ำนะคะ มีความยาวในระดับหนึ่งเนาะ ซึ่งไม่ยาวมากนะคะ ดังนั้นเราจะใช้หน่วยเป็นเมตรนะคะ ค่ะสำหรับหน้า 53 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ